ฮ้อนฮ้อน แดง แดง แดงนี่ ไป แดง ไอ้แดง มาได้ไหม ไป มาได้ไหม ให้รอดกินได้นี่ นั่งลง แดง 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 มาได้ไหม มาได้ไหมนี่ อันนี้ นี่ นี่ อ่ะ รอด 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 ให้รอดกินซะ ให้รอดกินซะ รอด รอดนี่ อันนี้ เอามาบังอีโพ อีเลิศ ของมักมันนี่ นี่ แดง แดง มาพี้ อีไปจอบกินในอีเบะ อร่อย อร่อย บ่มา